สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการต่อตัว Change Over Switch นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอมป์นะครับ หลายๆท่านก็ยังไปต่อใช้งานยังไม่ถูกต้องนะครับ วิธีการต่อใช้งานจริงๆของตัว Change Over Switch แบบนี้นะครับ ช่างช่างเจนส่วนใหญ่เขาจะต่อใช้งานโดยการใช้ ไฟจ่ายเข้าที่ฝั่ง close main นะครับ หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ กับ หนึ่งศูนย์ห้า ก็คือฝั่ง gen นะครับ ชุดนี้คือชุดของ terminal นะครับ เป็นเป็นสาย jumper นะครับ ก็ควรจะคาทิ้งไว้นะครับ ถ้าเราไปต่อใช้งานในลักษณะ โดยใช้ Dry Contact นะครับ คำสั่ง จาก controller มาสั่ง สองศูนย์สาม กับ สองศูนย์สอง ให้โค้ดนะครับ ฝั่ง main นะครับ ก็ต้องปลดสายชุดนี้ออกนะครับ นะครับ ก็คือไฟต้องแช่ทั้งฝั่งชุด ชุดนี้นะครับ ก็คือไฟแช่ไว้ ผมแนะนำว่าไม่ควรจะแช่นะครับ ก็ควรจะสั่งจ่ายเป็นเพาครับ สั่ง โดยใช้ controller นะครับ เป็นตัวสั่งอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ก็ผ่าน circuit breaker ตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับ ขนาด หก แอมป์นะครับ สั่งให้ ATS สลับ ตามที่ต้องการนะครับ ตอนนี้ <coughs> ผม ต่อนะครับชั่วคราวเพื่อจะ สาธิตให้ดูว่า ต่อให้ไฟ ATS สลับเนี่ย โดยใช้ไฟจ่ายจำลองไฟจ่ายเนี่ย มันทำงานยังไงนะครับ ตอนนี้มันฝั่ง <coughs> มันโค้ดอยู่ที่ฝั่งฝั่ง main อยู่นะครับ ก็คือผมจ่ายไฟไว้ หนึ่งศูนย์สอง กับ หนึ่งศูนย์สาม นะครับ มันสลับไปที่ฝั่ง main อยู่แล้วนะครับ อันนี้มันแช่อยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะปลดออกนะครับ แล้วก็จ่ายไฟ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ นะครับพอจ่ายไฟ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วนะครับ ATS มันก็สลับไปที่ตำแหน่งที่สองนะครับ ก็คือฝั่ง gen นะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่า มันมัน มี สัญลักษณ์บอกอยู่ว่ามัน โชว์ไปที่ตำแหน่งที่สองนะครับ เเราสามารถจะต่อ status นะครับ ไปโชว์สถานะของ lamp ได้ที่ terminal นะครับ ก็คือ terminal ที่ สามศูนย์สอง นะครับ เป็น common นะครับ แล้วก็ สามศูนย์ห้า นะครับ ตอนนี้ก็โค้ดอยู่ที่ฝั่ง ฝั่ง gen นะครับ สมมุติว่าเป็นฝั่ง gen นะครับพอจ่ายไฟชุดนี้นะครับ หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ สาย jumper นี่ต้องต่อทิ้งไว้นะครับ อันนี้อันนี้พูดในกรณีที่ผมจ่ายเป็นไฟแช่นะครับ นะครับ ถ้าไม่แช่เนี่ยก็คือ controller มันสามารถจะปลดแรงดันไฟออกได้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผม ใช้ไฟจ่ายอยู่นะครับ โดยผ่าน ปลั๊กนะครับ เป็นไฟ เอ ซี นะครับ ตอนนี้ผมปลดออกแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าไม่มีไฟเข้าที่ตัว ATS แล้วนะครับ แต่ ATS ก็ยังทำงานอยู่ที่ตำแหน่งที่สองนะครับ แล้วถ้าผมสลับไปที่ตำแหน่งที่หนึ่งล่ะ นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟชุดที่หนึ่ง นะครับ นะครับ ATS มันก็ทำงานไปตำแหน่งที่ หนึ่งนะครับแล้วเรามาดูที่ Terminal นะครับ Terminal Common สามศูนย์สองนะครับ แล้วก็สามศูนย์สาม นะครับ กรณีที่เราจ่ายไฟไปแล้วนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วเราปลดออก สมมุติเราปลดออกนะครับ เป็นเพานะครับ สมมุติเป็นเพานะครับ ATS มันก็ยังทำงานอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ มันไม่ได้ถูกสลับไปไหนนะครับ อย่างนี้คือเป็นเพานะครับ คือ จ่ายไปช่วง ระยะเวลาหนึ่งนะครับ สั้นๆ แล้วก็ปลดออกนะครับ ส่วนใหญ่ช่างเจนก็จะติดตั้ง แล้วก็ต่อใช้งานกันแบบนี้นะครับ กรณีที่ จ่ายเป็นเพาดีกว่า หรือจ่ายแช่ดีกว่า อันนี้ผมก็ มี ความ <coughs> เข้าใจส่วนตัวนะครับความรู้สึกส่วนตัวว่าตัว ATS ตัวนี้น่าจะจ่ายเป็นเพาจะดีกว่านะครับ สำหรับ terminal ชุดนี้นะครับ ชุดที่เป็นฝั่ง main นะครับ ฝั่ง gen ก็เหมือนกันนะครับก็สามารถจะจ่ายเป็นเพาได้โดยผ่าน controller นะครับ ชุดคำสั่ง start gen นะครับ ATS ชุดนี้มีคำสั่ง remote นะครับ remote นะครับ เป็นคำสั่ง Dry Contact แช่นะครับ ตอนนี้เราเห็นว่า ATS เนี่ย <coughs> มันโค้ดอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ โค้ดในตำแหน่งที่หนึ่งแต่ว่าไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟจ่ายนะครับ ไม่แช่นะครับ ก็คือคำสั่งตัวเนี้ยมันก็ จะต่ออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัว ATS เนี่ย มันมันมองว่าไฟดับนะครับ มันมองว่าไฟดับรีเลย์ก็เลยทำงาน แล้วมันก็ต่อเป็นคำสั่ง start gen อยู่ ทั้งที่อาจจะมีไฟหลวงอยู่นะครับ เพราะมันต่อใช้งานที่ตำแหน่งที่หนึ่งอยู่ ไฟหลวงอยู่นะ เพราะนั้นถ้าจะใช้ชุดคำสั่ง start gen จากตัว ATS ชุดนี้ ไฟก็ต้องแช่นะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ เพราะต่อใช้งานชุดนี้เป็นคำสั่ง Remote start ไป start gen นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถจะหน่วงเวลาได้ ไฟบ้านเราจะไฟกระพริบนะครับ ครับได้ยินเสียงรีเลย์ไหมครับรีเลย์มันทำงาน เพราะชุดนี้มันมีไฟไปแช่แล้วนะครับ ไม่ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดปลั๊กด้านฝั่งเมนออกนะครับครับ ชุดนี้มันก็คือไปสั่ง start gen นะฮะ ก็น่าจะพอเข้าใจอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะขอทำคลิปแบบเต็มๆให้ดูสักคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อไปต่อใช้งานกันจะได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ก็ขอขอจบคำแนะนำเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ